หัวข้อที่สอง Sich vorstellen การแนะนำตัว ในหัวข้อนี้ผมจะแบ่งเป็นสี่เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือการบอกและถามชื่อ เรื่องที่สองก็คือการบอกและถามถิ่นที่มา เรื่องที่สามก็คือการบอกและถามภาษาที่พูด ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สี่ก็คือคำศัพท์เชิงกลยุทธ์นะครับ เพื่อให้เราพูดภาษาเยอรมันเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ Der Name ชื่อ Ich heiße ฉันชื่อ Mein Name ist ชื่อของฉันคือ Ich bin ฉันคือ Wie heißen Sie? คุณชื่ออะไร Wie heißt du? นาย เธอ ชื่ออะไร Was ist Ihr Name? ชื่อของคุณคืออะไร Was ist dein Name? ชื่อของนาย เธอ คืออะไร Die Herkunft ที่มา Ich komme aus Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย Woher kommen Sie? คุณมาจากที่ไหน Woher kommst du? นาย เธอ มาจากที่ไหน Die Sprache ภาษา Ich spreche Thailändisch, Englisch und ein bisschen Deutsch. ฉันพูดภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาเยอรมันนิดหน่อย Was sprechen Sie? คุณพูดอะไร หรือคุณพูดภาษาอะไร Was sprichst du? นาย เธอ พูดอะไร นาย เธอ พูดภาษาอะไร Strategien กลยุทธ์ ยุทธศาสตร์ Ah, ja. เออ ใช่ Ach so อ๋อ เป็นการแสดงออกถึงความเข้าใจนะครับ Ja, stimmt ใช่ ถูกแล้ว ใช่ จริงด้วย Bitte อะไรนะ Wie bitte อะไรนะครับ ซึ่งก็จะสุภาพกว่า Bitte เฉยๆครับ Ich weiß es nicht ฉันไม่รู้